โอ้ยจึงเป็นขมะขมังเว้าอยู่
อ่า
เนาะอันนี้แล้วพายเอ้ยชีวิตของคนเฮามันแสนลั่นทดว่ะ
เออ
อันนี้ชีวิตมันแสนลั่นทดพายเอ้ยอันนี้เว้าดอกกับหลานเนาะ
เออ
เห็นได้สามันปิ่น มาก็บ่ได้ขึ้นเทือนนี่
บ่ขึ้นเฮือนเนาะ
อืม
มาก็อยู่กลางเดินที่แท้เพิ่นบ่ให้ขึ้นเนาะ
อยู่ตารางอยู่กลางเดินเพิ่นบ่ให้ขึ้นเด้
เพราะว่าเสียอยู่ข้างนอกน่ะบ้านเฮาเนาะอือ
เสียอยู่นอกเสียอยู่หุ่นหมหูหมดหูหมอแหละเอามาแล้วบ่เอาขึ้นเฮือน
ทำสิขึ้นเพิ่นว่ามันแพ้เฮือนหัว
อืม
เฮาก็เลยฟังความผู้ใหญ่
แล้วก็อยู่ตะลุมตะลางฝนบ่ตกก็ใครแน่ว่าเว้ากับหลานยันฝนตก
แม่น
รูปแม่นะ
ๆลบล้างบ่ได้เด้อันน่ะ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่า
แม่น
เป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านกีบเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามอบให้ทางครอบครัวน้องส้มเอาร่วมกินทาน
อืม
เด้อ
นำอ่า
อยู่ดีมีแฮงเด้อทางนั้นก็ดี
โดย
มีเงินมีคำหลั่งไหลเข้ามาหา
ให้เพิ่นขึ้นเพิ่นเกิน
ทางก็ปลอดภัย
โดย
ค้าขายในมือก็ให้
ยกมือขึ้นน้องส้ม อืม
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีกันถึงใจกว้างใจขวาง
อืม
โดยโดยเอา
แม่ก็บ่มีหยังได้แหละมีแต่ขอบมุกขอบใจหลายๆ
อืมเอาสู้ๆสู้ๆเอาเอาลูกหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ยสุขสันต์หามานี่ มานี่มานี่ อ่าลูกหล่าลูกหล่าพี่น้องเอ้ยผู้นี้ ไปใช้นะไปใช้ ไปใช้เพื่อนเพื่อนไปน้ำไม้ผู้ไป ไปไปไป ไป
เดี๋ยวไปลิ้นแล้ว
เดี๋ยวไปเล่นแล้วทางนี้ โอ้เนาะไปแล้วเป็นนี่เนาะแม่เนาะ
นี่แล้ว
เออ
ร้อยครั้งนี้
สู้ๆหั่นแหละเนาะ
นี่แหละแม่
เป็นจังได๋ใช่อยู่เฮือนเป็นจังไดอยู่ทางนั้นจักคนอยู่น่ะ
ก็อยู่ไปแล้วหาหกคนกับลูกกับหลานแหล้ว
อืม
อืม
อืม สู้ๆแน่เด้อแม่เด้อเนาะอ่า
แล้ว ก็ว่าสู้อยู่แน่เนาะ
อืม สู้ๆจะได้ใช่มันเราบ่อยากให้มันเกิดเนาะอืม
อยากให้เป็นเนาะมันหักเป็น
มันหักเป็น
อืม
สิแล้ว
และ โดยพี่น้อง เอฟ ซี บ่จิตเองขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้วันนี้เนาะอ่ายังอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ได้ออกไปอ่าเฮ็ดเวียก อ่าทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ยัง อ่าอีกมื้ออื่นเนาะอ่ามื้ออื่นเป็นมื้อทรงสการอ่ามื้อนี้เบิดมื้อมื้อนี้ครับ น่าจะเป็นมื้อวัน วันอาทิตย์เนาะอ่าที่ว่าทางบ่จิตได้ออกไปเฮ็ดเวียกเพราะว่ามื้อวันเสาร์ได้มื้ออื่นอ่าไปส่งสการเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ายันอ่าบ่ได้ อ่าออกไปเนาะพี่น้องเนาะอ่า มื้อนี้กับมื้ออื่นอ่าบ่ได้ออกไปส่วนทางมื้อวันอาทิตย์บ่จิต อ่าได้ออกไปเฮ็ดเวียกทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย กา มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าทางบ่จิตเองก็ อ่าพอดีว่าสิเอาเงินเนาะอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอ่าทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าเพิ่นฝากเงินมาให้บ่จิตเองเนาะอ่าร่วมกินทานเนาะอ่านำครอบครัวของทางน้องส้มเพิ่นอ่า ที่ว่าพ่อเพิ่นเสียเนาะพี่น้องเอ๋ยเป็นหลายโรคแน่เลยพี่น้องเอ๋ยเนาะทั้งเบาหวานแน่เนาะอ่าโรค เอ่อปอดแน่เนาะอ่ามักไข้หลังแน่ เป็นไข้นำแน่นะช่วงนั้นก็ได้ เพิ่นก็เลยว่าอ่าอาการเป็นแนวนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะรักษานำบ่ทัน อ่านั่นแหละ ก็ถือว่า อ่าเฮ็ดเวียกช่วยๆเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ยซึ่งจังที่เพิ่น อ่ามีเวียกมีบ่ซังให้อ่าไปแก้ก็สิ อ่าไปแก้หั้นนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ฝากเงินมาอยู่ในจำนวนอ่าเงินหนึ่งล้านกีบอ่าหรือว่า อ่าห้าสิบดอลเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอได้ร่วมกินทานนำเพิ่นจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะอ่าที่ว่าฝากเงินมาร่วมกินทานนำทางครอบครัวของทาง อ่าน้องส้มเพิ่นแล้วก็แสดงความเสียอกเสียใจนำทางครอบครัวเนาะจั่งใดก็อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะหาทางผู้หลักผู้ใหญ่ ไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศพอดีว่ายามนี้มันเป็นยามไร่ยามนาเนาะอ่าพี่น้อง เอฟ ซี มันเขตคนก็บ่ บ่หลายเด้ คืออยู่ในมื้อปกติแบบนี้นี่คือมีแต่ญาติพี่น้องเราช่วยๆกันเอง ส่วน อ่ามื้อปลงน่ะก็น่าสิหลายอยู่ส่วนมากคือทางชาวบ้านนี่เพิ่นสิอ่ามา อ่า ร่วมงานมื้อไปส่งสการหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ถึกช่วง หั้นน่ะยามฝนบัดแฮ่งบ่มีคน ก็ว่ายามแล้งนี่คือสิแบบนั่นอยู่ คือเว้าแน่แหละเนาะมันก็เลือกบ่ได้พี่น้องเนาะ เนี่ยบ่มีไผอยากให้เกิดพี่น้องเอ้ยเนาะหาครอบครัวใดครอบครัวใดก็ได้ อ่านี่แหละเพิ่นว่าผมตานี้แขนคอสู่บัดย่าง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้ากันจังว่ายังอ่าแม่นความทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซั่นพี่น้องเด้อเนาะอ่าเป็นจังไดก็ อ่าเป็นกำลังใจให้กับทางบ่จิตในเด้อเนาะอ่าช่วงนี้ ปัจจุบันนี้ก็โอ้ยเนาะอ่ายอดวิวบ่จิตตกหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจักสิแบบใดเนาะอ่าการงานก็จนกว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายงานให้จึงว่าเออไคๆแน่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถึงยอดวิวบ่ขึ้นก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นใช้เวียกแน่บัดเออคือว่า อ่าดีๆขึ้นแน่หน่อยหนึงว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะไปซั่นเนาะอ่าติดตามรับชมไปนำกันพี่น้องเอ้ยอ่า ไปพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ นี่เด้ลูกน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสุขสันต์มานี่ มานี่มานี่ อ่าลูกหล่าลูกหล่าพี่น้องเอ้ยผู้นี้ไปใช้นะไปใช้ ไปใช้เพื่อนเพื่อนไปน้ำไม้ผู้ไป ไปไปไป ไป
เดี๋ยวไปเล่นแล้ว
เดี๋ยวไปเล่นแล้วทางนี้
ของแท้
โอ้เนาะไปแล้ว
ไปเล่นกุ้งไก่
ไปดึงกุ้งไก่ นี่เป็นบ่มันกุ้งไก่นี่เนาะ โอ้ มาจังเลยเปื้อนขนาดเนาะอ่าไปมาจนโลมหมดพี่น้องเนาะรถบ่จิสิลงได้อยู่บ่นี่วะ เปื้อนหมด คักแน่เนาะ ยังไม่ครัวหาจะคนเด้มานี่ เออ มีหลายกว่าเมื่อวานนี่แหละเนาะเมื่อวานนี่มันกระทันหันพูดได้เมื่อวานนี่ กินชมเอาสบายดี เออตำบักหุ่ง อ่านไปได้ทางนี้โอ้ยเจ้ามาแล้วให้ข่อยกินข้าวหน่อยไว้ได้เนาะเออ แซ่บบ่
แซ่บ
อืม โอ้ยเนาะอดเอาสั่นเดี๋ยวไปก่อนสิเนาะอืม คุณทางแม่ครัวเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
อ้าวสบายดีสบายดีเออ อ่าสบายดีสบายดีโอ้ยคนให้คนหน้าก็มามื้อนี้เนาะเออมาเนาะ เออ ให้สามีนาตำหุ่งให้กินบ่น่ะ
แม่นแล้ว
สร้างเฮ็ดแท้
เป็นยังนะ
มันก็แซ่บแล้วเขาเมียข่อยตำมาได้เขาเมียข่อยตำมันก็แซ่บแล้ว
แม่ได้จังหวะ
เออ
ตำกันแต่เฮิงผัวมาถ่าย
เออ
ว่าหลายคนตามก็บ่มาถ่ายดิ เมียเจ้าของตามก็มาถ่ายบ่
เอ อ อยู่เนาะเฮ็ดได้ซั่น
เมียก็ว่าโอ้ยผัวจะมาแต่ตามก่อน
เออ
เมียเรานี่ได้
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เพิ่นฮู้แล้วเดี๋ยวนี้เนาะซุมื้อนี้เนาะ
ย่านฮอดน้ำมือเขาได้อันเมียกับหลายฮู้จักเด้
เพิ่นฮู้สูตรหลายแล้วซุมื้อนี้เนาะโอ้ย
ผัวสิย่างมาทางนี้เด้
เออเพิ่นฮู้สูตรหลายแล้วเดี๋ยวนี้
เออเฮ็ดยากฉากเลยได้
เอ อ เฮ้ยคือว่าแกงหน่อไม้บ่สิแกงหน่อไม้ บ่ ผู้ใดไปหาหน่อไม้ ใครไปหาบัดนี้
ไม่มาแต่ว่านนี่
เออ เปลี่ยนเมนูเนาะ
ไม่มาแต่หน้าเพิ่นเออ
คันคันสิซื้อแต่ซื้อก็บ่มีเงินเนาะ
เออนั่นน่ะกำลังเริ่ม
โอ
ซุ่ม้กันกลางเว้นนี่แหละ
นี่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ได้ หน่อไม้หน่อไม้อันน่ะ
ไม่ไม่จงไพ่
ไม่จำไผบ่
อืมไม่จงไพ่เพิ่นเฮ็ดจะถุงไว้ว่าสิไว้กินเนี่ยว่าสิไว้ไปผ่าอันนี้เพิ่นนี่แหละ
อ้าว ยังเป็นหน่อไม้ทงอยู่นี่เนาะ
เป็นหน่อไม้ปีนี้แหละหาหาหากระใส่ถุง
โอ
นี่หา
้
ใส่ถุงไว้
กระใช่หากระใช่ถงนะ
เฮ็ดแล้วติ
เออหน่อไม้ใส่ถุงแน่ว่าสิลงไปผ่าภูเสียนแล้ว
เออ
เออ
บัดนี้เสียก่อนเอามาแกงกินบัดนี้
ท่านได้ไปผากซับ
อันนี้
เออ
ว่าสิเอาไปให้เราบ่เนี่ย
เออ
ทำมานั่นก็จะว่าเราได้ไปเมื่อวานนี่ได้เนาะ
อ่ะ โอ
เออแล้วใส่ถุงยางไปเนาะ
้
เออใส่ถุงเมียนเด้
แล้วใส่ถุงยางแบบนี้เด้
เตรียมแล้วเนาะพุ่น
เออเมียน
เตรียมข้างในแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
แต่ว่าสิไปผากแล้วเด้
จะเอาไปผ่าไปแกงพุ่
ว่าสิไปเยี่ยม
พอพอดีให้กับแขกคนมาน่ะร่วมกินทานนำเลยเนาะ
นแล้วเนาะ
มาห่วมกินทานน้ำลาวเลย
เออเอาแม่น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 
พอได้แกง
พุ่นนี่เด้แม่ค้าน้อยเฮา
เออ
แม่ค้าน้อย
แม่ค้าน้อยมองหน้าขึ้นแน่
สบายดี ยิ้มได้คืนโอ้ยรู้จักคืนอีกได้สามีนานี่
กำลังขนตากำลังชุ่มชุ่มอยู่ข่อยกับบอกกล้าเงยขึ้นเออ
อืมสามีนาคือกันได้นี่กะ สามีนาน้อยคือกันได้นี่ก็ได้เนาะอืม
เออ มีหน้าตัวไม่น่าอยู่กัน
มีนาตัวมีนาเนาะ เอออิ่มแล้วส้มไปไปนะแม่ไป อ่าไปนะแม่ก่อนไป อ่าป้าให้หมู่บ่กล้าเข้าไปเลยยันหมู่เพิ่นกินบ่อันนั้นเนาะเออ อ่าให้กินบ่สะดวกเนาะกินน้ำเจียๆเนาะมีแนวเว้านำมานี่ก็ได้เออ เคืนว่า <laughs> ไม่ค่าน้อยขายในถั่วดิน อืม เออเจ้าเนาะเอาส่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ตัวอยู่แล้วป่ะ เออไปนี่ดิพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคนเนาะอ่ากะ บ่ บ่หลายปานใด นี่ดิคน โอ้เนาะโอ้เอาสบายดีเด้อ สบายดีสบายดีเนาะ โอ้คนเนาะ อ่านี่เด้นี่เนาะอ๋อสบายดี คนให้คนหน้าก็มาคือกันเนาะมาเบิดมื้อนี้เนาะ
แล้วจะมาคบมาคอด
เออ <laughs> เอ้ยเนาะ
อยู่ให้อยู่หน้ากับมาได้ได้มือมาโฮม
เออไปส่งไปอยู่นะแม่ผู้ไปอืม
นั่งเฮียนแม่พุ่นนะ
อืม โอ้ นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือเมียเพิ่นเนาะอ่าแล้วก็ลูกน้อยเพิ่นกินนี่ไปห้านบ่กินนี่
นั่น
เล่นไปเลยเออเอาบ่อยู่เนาะ อ่า เออ เฮ้ยเนาะ อืมถือว่ามื้ออื่นเนาะแม่นบ่ อ่ามื้ออื่น ได้ เอาไปส่งสการเนาะ
เว้ากันอยู่จังว่าโอ้ยจังเป็นขมะขมังเว้าอยู่
อ่า
เนาะอันนี้แล้วพายเอ้ยชีวิตของคนเฮามันแสนลั่นทดว่ะ
เออ
อันนี้ชีวิตมันแสนลั่นทดพายเอ้ยอันนี้ว่าเว้าดอกกับหลานเนาะ
เออ
เห็นได้สามันปิ่น มาก็บ่ได้ขึ้นเทือนนี่
บ่ขึ้นเฮือนเนาะ
อืม
มาก็อยู่กลางเดินที่แท้เพิ่นบ่ให้ขึ้นเนาะ
อยู่ตารางอยู่กลางเดินเพิ่นบ่ให้ขึ้นเด้
เพราะว่าเสียอยู่ข้างนอกน่ะบ้านเฮาเนาะอืม
เสียอยู่นอกเสียอยู่หุ่นหมดหุ่นหมดหุ่นหมอแหละเอามาแล้วบ่เอาขึ้นเฮือน
ทำสิขึ้นเพิ่นว่ามันแพ้เฮือนหัว
อืม
เฮาก็เลยฟังความผู้ใหญ่
แล้วก็อยู่ตะลุมตะลางฝนบ่ตกก็ใครแน่ว่าเว้ากับหลานยันฝนตก
แม่นๆลบล้างบ่ได้เด้อันน่ะ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่า
แม่น
แต่หากว่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็เพิ่นก็ให้อยู่ในอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้
ยามนี่บัด ผู้คนก็บัดอยู่ไร่อยู่นาบัดนี้
อืม แม่นๆ
บัดบ้านเฮาบัดมีสองซุปเด้ซะ
สองเนาะแม่นอยู่
ทางเหนือ สองซุปมันหลดบ่มีคนบัดนี้
มีแต่พี่แต่น้อง
แม่น
คันไผมีพี่น้องหลายละคนหลาย
อันนี้น่ะ แต่เฮายังได้เสียบ้านเด้นี่เนาะเพราะว่า
อืมแม่น เสียฮีดบ้านอันนี้
ปกติเพิ่นแม่นแม่น
เสียอยู่ข้างนอกเด้
แม่น
เข้ามาก็เสียฮีดบ้าน
คำคนบ่มีดีดอนี่บ่ได้เด้
บัดนี้คือ ชาวไผ่นี่เด็กและตู่คนเดียวเนาะ
เออ แม่น
คุบอันไหนก็บ่มาคว้าอันไหนก็บ่ได้
อืม
ดึงใส่ก็พัดขาด
ให้ใส่เธอลูกดิ
เออ
เออ
พ่อแม่ก็บ่มี
เออ
ก็สิกลัวใช่ไผ
นี่ก็
พ่อแม่เสียได้บ่สองปี บ่ทันได้ซ้ำบ่จัก
ยังบ่ฮอดสองปีนะ
เนาะ
อืม
พ่อแม่เสีย
ว่าปีเดียว
ปีปลายเนาะเว้ยปลา
ว่าปีหนึ่ง
เออพ่อกับแม่ปีเดียวกัน
ปีเดียวเนาะ
พ่อกับแม่ปีหนึ่ง
อืม
สิคือใส่
บัดนี้ได้บาได้ปีหนึ่งปีสองปีสามผัวก็มาเสียนี่
ไอ้ใส่ปัวก็สิ
ผัวบัดนี้เนาะ
แปลว่ายังบ่พ้นบ่พู
ได้ดีคือตาเห็นแน่เนาะ
ยังยังบ่วิดอยู่เนาะยังบ่วิดอยู่
มีหยังก็บ่มีนะ แฮงมาตื่มบัดนี้แฮงบ่มีหยังบัดนี้
เออ จักอันใด จักอันใดสิเลี้ยงลูกใหญ่แน่จักอันใดสิเลี้ยงเอ่อให้ไปโรงร่ำโรงเรียนแน่บัดนี้
เลี้ยงลูกน้อย ทำมาปี้ฮู้พึก
จังใดผู้สิเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากินก็บ่มีบัดนี้
เออผู้เฮ็ดให้เฮ็ดนาให้กินก็บ่มีบัด
ลูกก็ลูกน้อยบัดนี้
ไปโรงเรียนเงินก็บ่มี
เออไปโรงเรียน
ซั่นเพิ่นสิเว้าเนาะแข่งรถแข่งเรือแข่งได้แข่งบุญญาวาสนาแข่งกันบ่ได้
อืม อืม
บ่ฮู้จักว่ามันสิล่มสิกิ่วสิขาดบ่อนใด
อืม อยากให้ออกแหละผู้เป็นแม่เนาะ
ให้ออกแล้วบ่มีเงิน
แม่น
เออ
บอกลูกว่าบ่มีเงินว่าย่าจ้าว่า
อืม
เออ
ลูกว่าอยากไป
และปลา
แต่ลูกเพิ่นว่าอยากไปเนาะ
เพิ่น มันอยากไปบัดนี้
เพราะคนกำลังสิเรียนเนาะ
เฮ็ดได้ซะ คนกำลังสิเรียนได้ซะ
เออ
ลางเทื่อว่ามีความรู้ไปเออก้าวหน้าลางเทื่อได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
โอ้แม่น
ก็ขึ้นไปในนี้แหละลูกก็ดี
ถึงสิบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายเรื่องที่มันดักแหลมขึ้นกว่าเก่าแน่เนาะ
บัดนี้เพิ่นจะแม่เพิ่นจะให้ออกแล้วมันบ่มีเด้ซะ
บ่มีเงิน
อืม
พ่อก็บ่มีตัดตีนก็เจ็บตัดมือก็เจ็บ
แน่
อืม
หาใส่บ่ได้ว่าซั่นซะ
มื้อเพิ่นจะมาสิ
เบิดแล้ว
อยากให้ลูกออกบัดนี้ บ่มีก็ใครแน่เนาะไผบ่มีอันส่ง
กินแกงหน่อไม้หน่อตอกอยู่ไร่อยู่นาเอาก็พอเนาะ
เออก็ใครแน่
บ่ได้ลงหาหน่อไม้หน่อมันมาแกงสู่แม่กิน
อืม
อืม
อ่า
แม่มันไปใส่บ่ได้มันพาลูกน้อย
มือหันย่างนอก
อืม
อืม
เออเออ
บ่มีหยังได้กบเขียดก็บ่ได้กินคือหมู่ตัวก็บ่มีผู้ก้านเนาะ
เฮ้อ เนาะ เออนี่ก็ชมบ่ได้ไปเลย
ไปซื้อ มี
กันกบกันเขียดบ่เป็นดอกเนาะ
บ่เป็นดอกผู้หญิงเออบ่คือ
บ่กล้าดอกเนาะ
หนึ่งมากก็ย่านแหล้วผู้
ผู้ชาย
อืม
หญิงเนาะไปกับเสกผู้สาวเนาะย่านทาง
ย้านเด้เนาะ อืม
ไปกลางค่ำกลางคืนเนาะ
ตาบ่เห็นนะนะเนาะ
แม่นๆ
เฮาก็บ่เชื่อใจคนหั้นนะ
อืมขี่ม้าขี่กาบ่อึดคู่มือนี่
คันสิซื้อกินก็บ่มีเงินบัดนี้ได้กินแต่หน่อไม้แล้วสิเป็นร่วงเลย
อืม
นอนหน้าก็นอนกับลูกผู้น้อยได้สองสาม
เออ
สิเป็นด้วงเลยติ
คนนี่นะเนาะนอนนาก็
เออ
อืม
กินกับหยังเฮ้ยแกงหน่อไม้เฮ้ยต้ม
นี่แล้ว
สิ
หน่อไม้อยู่หั่นแหล้ว
ผู้เป็นแม่สิไปกั้นกบกันเขียดลูกน้อยบัดนี้ติ
โอ้ยแม่ก็ไปบ่ได้ดอกกลางคืน
<laughs> บ่ได้ดอกเนาะ บ่ได้บ่ <laughs> บ่มีบ่ ชื่อบ่กบอยู่ตลาดเพิ่นเบิดบ่ เอออยู่ อยู่ตลาดเบิดเนาะของกินเดี๋ยวนี้เนาะ
มันบ่คือประเทศไทยได้คันคือประเทศไทยน่ะแบบนี้นั่นรัฐบาลเพิ่นช่วย
เออ อืม อืม
ทุกข์ยากแบบนี้
แม่น
บ้านเฮาผัดกุ้มตนเองพึ่งตนเอง
เฮือนเรานี่ก็ยังบ่แล้วซับนี่เนาะ
บ่บ่บ่แล้ว เพื่อน
เฮือนบ่แล้วซับพี่น้องเอ้ยเนาะ
เก็บเรือนยังบ่แล้ว
บ่ได้บ่ได้อยู่ซำนั้นเนาะเออ
เดือนยังบ่แล้วเป็น
อยู่
นอน
ไปซี่ก็อยู่บ่ได้ที่
ก็อยู่แบบนี้แล้ว
เออ
แท้นี่
อืม
มาก็บ่ได้อยู่จ้ำ
บันดุงบันไดเราก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังบ่แล้ว
อืม
เบิดแล้วบัดนี้เบิดบ่อนอาศัย
นะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยคือผู้เป็นลูกเป็นเมียเพิ่นอยากให้ขึ้นไปเทิงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือเทิงเฮือนนี่แต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้ขึ้น มัน
ลูกเมียก็อยากให้ขึ้นอยู่
ลูกเมียอยากให้ขึ้นอยู่
แต่เพิ่นบ่ให้ขึ้นเป็นที่ทองเพิ่น
แม่น แม่นแม่นแต่
แต่จริงก็หัวไผสิบ่อยากให้ลูกผัวขึ้นเทิงเนาะมันอยู่สำบายนี่ยามฝนมันเปื้อน
แม่นแม่น แม่นเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เนาะ
บ่แห้งเนาะ
ตกอยู่หั่นกับฝนหัวหมึก
อืม หัวนี่เนาะหัววงเชิงเราเลย เฮ้ยเนาะเอานี่ได้ซะเนาะมัน
อย่าตกของใครมื้อแลงเว้าอยู่
นั่นได้จังวะ
อดทนเอาก่อนเนาะ
อดเด้
ตก ถามบิดก่อน
อเทวดาเอ
อืม
จังตก้
ยวิทย์ก่อน
ทั้งหัวว่าทั้งพระเขามาพร้อม
เอ
บัดนี้นะว่า
อืม
อสามปีแล้ว
หาแท้กระถังขังกระทึกขัง
อืม เอาซะปะ เฮายืมหน่อยเด้อ
ยืมว่า
ยืมมือหน่อยเด้อ จับกล้องให้แน่เอาได้อยู่แล้วว่าเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่เห็นเพิ่นอยู่บ่
จับฉันเห็นเห็นเห็น
อ่าเจ้าเบิ่งสิได้นี่เนาะอ่า
เออเออ
เป็นยังจะไม่ชม
มือกล้องเฮาก็ได้เห็นอยู่บ่เห็นอยู่เนาะ
เออเห็นเห็น
อ่าให้เห็นเฮานำนี่เด้อ
อ่า
เห็นเอานำเด้อไป
ไปเข้าไป
อ่าอ่าขออนุญาตนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อืม เข้าไป
เห็นเฮาอยู่แล้วว่า
เห็นยับเข้าไป
เออ
ยับเข้าไปใกล้แน่ตรงกัน
พุ่นอีกเนี่ยซัดๆเข้าไป
เออเอานี่ก็ได้เนาะ
เออเอาเฮ็ดเออ
เออนั่นแหละเห็นแล้วบัดนี้
เอาพอดีว่ามื้อนี้น่ะมีทั้งพระผู้ใหญ่เพิ่นทั้งสหรัฐ เพิ่นฝากเงินมาร่วมกินทานนำเนาะ อ่าแล้วก็ขอแสดงความเสียใจนำทางครอบครัวของทางน้องส้มนำเนาะ อ่าพอได้ นี่แหละเนาะอ่าใส่ใจเออ
อืม
สู้ๆนะเนาะเฮ็ดจั่งใดซะ มันก็ได้เนาะ
แล้วมันเป็นไปได้เนาะสู้ไปได้ก็ได้ผู้อยู่
จัก จักเฮาผู้เป็นลูกเป็นเมียเสียใจจักผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทั้งเพิ่นนำแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเสียใจเบิดทั้งสองกำสองฝ่ายเนาะ
เออ
แต่ว่ามันบ่
คือไผกับบุรีเนาะได้
แม่นๆคือ
เออ
มันเกิดได้เด้
ไผก็บ่ดี
มันเป็นเรื่องธรรมชาติก็แม่น
นี่แต่เออ
แม่น
นี่แต่ทำใจนะไอ้นะ
ก็เลยอยู่ช่วยเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เมื่อวานนี้แน่แล้วก็เพิ่นจนทั่วแล้วทั่วเพิ่นแหละ อืม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
นะ
เกิดได้มันเป็นอะไรมันเกิดเลย
อืม
แต่เอิ้นแค่ว่าจิตนี่แหล้วว่าอาศัยจิตนี่แหล้วว่าบ่
ทำใจไผกะ
อืม
มีไผได้ว่ะ
อืม
ช่วยๆกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะอ่าชาวบ้านชาวเมืองนำฮะพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
บ่ได้เต้นได้เล่นช่วยกันว่ะ เงินมีคำก็หาเอาน้ำมานี่แหล้วยืมน้ำพี่น้ำน้องหั้นแล้วว่ะ
ยืมยืมไปเนาะอืม
ยืมก็จักสิหาใส่แทน
บ่มีแล้ว
เนาะ
ให้น้องให้น้องส้มไปหาคุดจิโร่ขายบ่เนาะ
บ่มีฮอดกล้วยว่าจิเลยบ่มีกล้วย
อ่า ไม่คุยเนาะ
เออผมมีฮอ
อืม
<laughs> อยู่แถวหน้าเฮานะเออมันบ่มีกล้วยมันบ่
ดขวยฝนตกฝนตกฝนตก
อืม
อยู่ดง
เออ
แต่สิกินก็ยังยาก
อ่ะ เนาะ เป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านกีบเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามอบให้ทางครอบครัวน้องส้มเอาร่วมกิน
อืม
เด้อ
ทานนำ อ่า
อยู่ดีมีแฮงเด้อทางนั้นก็ดี
โดย
ให้เพิ่นขึ้นเพิ่นเกิน
มีเงินมีคำหลั่งไหลเข้ามาหา ทางก็ปลอดภัย
โดย
ค้าขายงานมือก็ให้
ยกมือขึ้นน้องส้ม อืม
ให้ร่ำให้รวยเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีก็ถึงใจกว้างใจกวง
โดย
อืม
โดยโดยอ่ะ
มีก็บ่มีหยังได้แหละมีแต่ขอบมุกขอบใจหลายๆ
อืมเอาสู้ๆสู้ๆเอาเอาเอาเด้อ ไปใส่ใจอยู่ในงานนี่แหละเนาะ อืมและพี่น้องเอ้ยมื้อแลงก็เบิดคืนเนาะ
มื้ออื่นนี่มันมื้อ
มื้ออื่นก็เบิดมื้ออีกเนาะ
บ่พอก็พอได้ตื่มกันเนาะ
เออพอได้ช่วยเหลือ
อ่า
อืม
กันแล้วไอ้นะ
ก็ได้ช่วยเหลือกันไป อ่าจบแล้วก็คือว่าแล้วบัดนี้เนาะก็บ่ได้ว่าสิแล้วโลดได้เนาะมันต้องแบบ
โอ้ย
เอ่อเอ
มัน่สิไปแล้ว
อมีหยังก็
วิทย์ตัวนี้ได้ก็ยังกันเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
อืม
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานอีกเนาะ
นะ แต่บ่มีผู้ค้าผู้หาบัดนี้บ่มีผู้
หลายอย่าง
มาเฮ็ดบุญนี่ก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
หาอันหา อืมบ่มีผู้หา
เออ
หา
บัดนี้ผู้เดียว
คอยไปเถอะ
หาเงินหาคำ
แม่น
เพราะว่าเลี้ยงลูกน้อยไปทางใดก็บ่ได้
อาศัยลูกก็ น้องชมก็ยังบ่ใหญ่
ยังอยู่
ยังเรียนอยู่
คันสิออกไปหาเงินนี่ก็ยังยังบ่ได้เนาะอ่ายังมีไผ
บ่ได้บ่ได้
ยังบ่ได้เรียนยังบ่จบ
รับดอก อ่า
อืมอายุก็บ่
ซ้ำ
จักปีก็
เฮ็ดเฮ็ดบัตร
สิบสี่บ่
นั่นน่ะสิบสี่หนึ่งเฮ็ดบัตรก็เขาบ่รับซ้ำได้เฮ็ดงานก็อืม
อ่าสิบสี่ปี ก็บ่รับซ้ำเนาะ อ่าสิบสี่ปีก็บ่รับซ้ำ
เฮ็ดงานก็เขาบ่รับซ้ำ
ไปทางไหนอยู่เคียงข้างแม่จะแล้วอยู่ไร่อยู่นากะบ่ได้ปะไปทางใดลูกยังน้อย
ฮ่า อืม เอาเอาเอาได้จ้ะมีแต่ว่า
มีเงินยังว่าสิเฮียนโตเนาะ
อ่ามีเงินเรียนต่อ
และบ่มีเงินพ่อก็มาเสียชีวิตแล้วก็
ฟังเบิ่ง
คือว่าบ่จบคือว่าอยากจบแล้วเนาะมันบ่
จบ
อืม
มีเออบ่มีเงินมีคำแบบว่าบ่มี
เองบ่ จบเองติ
อืม
หนทางแล้วบัดนี้นะ
เออ บ่จบก็จบเองแน่เนาะเฮ็ดได้มันเบิดทางอะเด้ เบิดไม้เบิดมือเลย
มาอาภัพพ่ออีกบัดอาภัพเงินคำอีกบ่มีผู้หา
หาบ่ได้เลย
แล้วก็ทั้งพ่อตู้แม่ตู้เนาะแล้วก็พ่อบัด
แม่น
เบิด
อืมหมดเลย
ยังแต่แม่ผมบอก
ตะกี้ว่าบ่มีพ่อมีแม่ก็อาศัยผัวเนาะบัดนี้ผัวมันมาเป็นแบบนี้แล้วก็สิบ่ได้เพิ่นอาศัยลูกก็จักจั่งใดสิได้คือตาเห็นนี่แหละ
นี่ ผู้หลัก ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
อืม
อ่าผู้ที่พึ่งพาอาศัยได้เป็นอันนี้
อืม
เบิดแล้วได้เบิดเสาหลักเลย
เออ
บ่มีเสาหลัก
อ่า
มีหยังกับตัวเองเบิดบัดนี้
แต่ก็เราก็เข้าใจอยู่ดอกพี่น้องเนาะมันเป็นเรื่องของ
แม่น
อืมของเรื่องธรรมชาติ
ธรรมชาติแต่ว่าก็มันก็บ่อยากให้เกิดขึ้นนั่นแหละ
มันน่ะเกิดเนาะ
เนาะ ไปซะเดี๋ยวสิพารอบๆก่อนเนาะอ่าสู้ๆสู้ๆเนาะเราผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้กำลังใจนั่นแหละ
แต่ก็ อืม
ไปซะชมอ่าพาไปหาย่าดูอ่าพาไป แอ่นดมน้ำเพิ่นนั่นแหละเนาะเป็นจั่งใด อ่าแล้วก็ อ่าเหมือนคนบ้านนี้ได้เนาะ
มันสุก
อ่าบ้านคนบ้านชง พุ่นทางย่า
คนเมืองไก่ชอน
แม่ได้นี่เนาะอ่าโอ้ลมคุยกับเพิ่นก่อน เออเด้อแม่เด้อสบายดี เอ้ยเนาะ นั่นแหละเนาะอ่ามาแล้วเป็นในนี่เนาะแม่เนาะ
อยู่นี่แล้ว
เออ สู้ๆหั่นแหละเนาะ เป็นจังได๋ซะอยู่เฮือนเป็นจังไดอยู่ทางนั้นจักคนอยู่น่ะ
ก็อยู่บ้านแล้วหาหกคนกับลูกกับหลานแล้ว
อื ม
อืม
อืม สู้ๆแน่เด้อแม่เด้อเนาะอ่า
แล้ว ก็ว่าสู้อยู่แน่เนาะ
อืม สู้ๆจะได้ซะมันเราบ่อยากให้มันเกิดเนาะอืม
อยากให้เป็นเนาะมันหักเป็น
อืม
สิแล้ว
และ มาแล้วติเออเด้พี่น้องเด้นี่เนาะอืม พี่น้องทางบ้านชง นอนพี่ได้เมื่อคืนนี่ก็เนาะ
แม่น
เออนอนพี่ อืม เสียใจนำหั้นแหละเนาะเฮ็ดจั่งใดซะเออเสียใจนำ <sighs> เนาะ เป็นลูกคนที่เท่าใดก็ทาง
คนที่สอง
คนที่สองบ่ เออ แหละอันนี้เป็นย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าย่ากับหลานเนาะอ่ากับหลานเพิ่น อืมจักปีแล้วก็เจ้าเจ้า
ยังก็
จักปีแล้วก็ เจ้าเจ้าน่ะจักปี
หกสิบปลาย
หกสิบปลายประตูเด้ฮะ ปู่เด้
อูคนนี้ไปเอาเมียใหม่แล้ว
โอ้อ๋อแสดงว่ามี
นี่แต่ลูกยังหาหกปีอยู่แล้ว
โอ้
สู่เลี้ยงลูกมาสะปานนี้แล้วแม่กะ
โอ้ สู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาเนาะจนได้ครอบได้ครัวและสมคือกันเด้อ หาเงินหาคำได้อย่าลืมป้อนย่านำแน่เด้ออ่าเอ้ยคิดฮอดย่านำแน่ได้เนาะ เออคิดฮอดย่าเออ
ไม่ลืมยาย
ไม่นั่นได้ เออเป็นการเป็นงานเนาะหาเงินหาคำได้ขี้ฮอดยาอ่าฝากมาให้ใช้เนาะนี่จ้ะ เอ่อยังเท่าสุขสันต์เนาะเออ
ชาตินี้มียาคนเดียว
อ๋อดีได้
เดียวมี
มียา
คนเดียว
คนเดียว
แล้ว
ตั้งใจแล้ว
ไม่ลืมปู่ลืมย่าได้บ่เห็น
อืม ฮ่าเนาะ ตั้งมุกตั้งใจให้แน่เด้อเนาะ
ไปแล้วบ่
อ่าทั้งทั้งแม่ก็ได้
เทื่อปี
เนาะ
อืม
ใช้ลูกแล้วบ่มี
อืม
มาก็ใช้ลูกใช้หลานนี่แหละมายามกันเนาะ
แม่น
ใช้ลูกไผ่แหละ
อืมสิแหละเนาะ <laughs> เบิ่งไปสิแหละอ่าช่วยๆกันไปสิแหละ อืม
นี่แหละ
อืม
ลูกก็ชมชายอยู่คุกเบิด
อืม
บ่ลูกลูกผัว
อืม นั่นแน่พี่น้อย สิแหละมันลำบากเนาะ อืม
บ่ให้ก็ออกให้ออก
อืม
บ่ให้ก็ออก
เป็นไปแล้วเนาะ ว่าแน่เนี่ยน้องชมเพิ่นเนี่ยก็จะออกไปจากโรงเรียนก็คือว่าแน่เนาะยังไปเฮ็ดเวียกก็เขายังบ่รับเนาะ อ่ายังน้อยอ่ายังน้อยยังน้อยเขาเขาบ่รับ ยังบ่ต้องเกษียณ อ่าเดี๋ยวไปอยู่น้ำยาบ่ อ่า
ไปอยู่ยำยาผัดป้าแม่เนาะ
ป้าแม่เนาะอ่า
แม่แม่
แม่ก็อยู่คนเดียว
เออ
คนเดียวกับลูกน้อย
คนเดียวลูกน้อย อยู่พุ่นมีเด็กน้อยนำอยู่บ่อยู่อยู่เพิ่น
เล็กน้อยก็เล็กน้อยซำนี่
ปันๆกันติเออเอาบ่นำลูกนำหลานใครได้เนาะยังว่ามีคนปรึกษาหลายแน่เนาะ
มีอยู่
อืม เออเอาเอามีแต่ ถึงเวลาเวลาก็เออไปเยี่ยมมายามกันเนาะอืม ที่เราคิดถึงก็ไปหา อ่ามาหากันได้เนาะ เออคือเพิ่นมาเพิ่นกินนี่เพิ่นมาได้ไดกินนี่ลัดบ่
มาแต่
ลัดมาบ่กินนี่
มาแต่มันส่งรัดมาแล้ว
มันชุกย่าง
มันบ่เคยฮะบ่เคยลัด
เจ้าเลยไปน้ำหลุดเนาะ
เออบ่เคยลัดมันบ่เคยไปจักเทื่อได้ยินเขาเจ้าว่าข้าม ตรงไร่ตรงนาหาบ่
ความ
ทุ่งไร่ทุ่งนา
โอ้
ใช่ความท้องหัวแล้ว
ถามตรงหน้าแล้ว
ไกลบ่ไกลบ่
ไกลแล้ว
ได้อยู่
โอ้ชมได้ใช่ชมเคยไปบ่เฮือนยาน่ะ เคยว่าบ่เคยนะเนาะ <laughs> เออ
บ่เคยนะถือว่าไกล
เออ
เคยแหละไกลอยู่
โดยโดย
จะใกล้แล้วอันแม่ก็จะใกล้แล้วเดี๋ยวนี้ย่างบ่หันเลย
ยังบ่หันเลยเนาะ
อันคือตะกี้ก็ว่าใกล้อยู่
เออ
ชักยังบ่ได้ดิ
ขนาดย่างไปหน้าแต่เก่าย่างไปคู่มือนะเนาะเออเดี๋ยวนี้ย่างไปหน้าก็โอ้ยคือไก่แท้เออ
ออกไปอยากไป
อืม คือว่า โอ้ยว่าซั่นจากที่เคยเล่นจนเล่นฮอดบ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ เห็นได้ซั่น
สิเว้าเพียงลงหัวกันไดนี่ก็ยังลูบลงได้อยู่
อืม
มันเป็นย่านตกเนาะ
โอ้ เอาเอาเอาจะคือสิประมาณนี้เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศก่อนเนาะกินข้าวกินน้ำบ่บัดนี้ เอาตามสบายเด้อตามสบายเนาะอ่าได้จังว่ากันดีเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะยังนั่นอยู่ดอกเอาตามสบาย โอ้เก่งหน่อไม้มานี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอาหารธรรมชาติ เอา ว่ามัน มันหลายหลายมื้อนะพี่น้องเอ้ยเนาะ สาม สามมื้อบ่เนาะมื้อวานนี้ก็มื้อวานนี้แน่เนาะ
สองมือ
เมื่อวานได้
เออ
สาม
สองมื้อ
ก็ซ้ำมื้ออื่น
สองคืน
สามมื้ออื่นเนาะ
สามมื้ออื่น
มื้ออื่นก็เต็มที่แล้วมื้ออื่นแฮ่งหลายเนาะ
อื่นบ่ได้อีก
มื้ออื่นแล้วคนหลายเนาะ
เออแม่น
อื่นได้หลาย
มื้อสิปรุงแล้ว
แม่นมื้ออื่นแฮ่งหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
มือปรุงเนี่ยปรุงพี่ก่อนเนาะ
อืม
ปรุงพี่ก่อนแล้วกับพุ่นมากว่ะ
อืม
อ่าเจ้าไปกินข้าวน้ำเด้อ
อ่ากิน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 เด้อกินกิน
พ่อใหญ่ใจดีเอ้ยกินข้าวน้ำเด้อ
อ่า กินกินกิน
พ่อมันมา
พอมื้ออื่น อ่ามื้ออื่นเอามาเอาสิไปวันนี้แหละยันว่าเพิ่นใช้เวียกแน่นะก็เลยเอาถามมื้ออื่นมา
โอ้ได้ว่าลูกอยู่ อยู่ได้กับถูกก็นอน
เออแม่น
ได้นอนที่เปลี่ยนกัน
<laughs> เออมื้ออื่นเราสิมาอ่าป้าไว้ให้แต่แม่เพิ่นแต่แม่เราอยู่นาคนเดียวแหล้ว เออ
เราห้องมากัน
เออ เฮ้ยน่ะช่วงเลย
ใกล้กัน
เออ <laughs> เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเออ เออเย็น <laughs> ย่อเนาะไปซะเอาตามสบายเด้อตามสบายโอเคโอเคเด้อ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  เออเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิประมาณนี้ได้
นี่เนาะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะคือสินี่แหละคุณ <sighs> หูบหูบเรายังบ่ได้มีบ่ หูบเราบ่ได้เฮ็ดบ่
ยังอยู่
เออ
ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ด
มันคือลูกแท้
อ่ะถุงยางบ่ได้ฉีก
โอ้ บ่อ๋อเบิ่งเด้อสดเด้อเบิ่งได้ว่ะอืม ไปซะพี่น้องเนาะอ่า สิประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพากันกินข้าวกินน้ำก่อน ลงมือได้บ่น่ะ ลงมือแล้วนี่เนาะ อ่ากิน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 อ่า อืม เอ๊ะสามีน้อย
อืมเจียนน้อยๆก็ยิ้มงามเลยกว่านะ
เออ ยิ้มงามแท้ผู้สาวนี่ก็ได้
คือไปใหญ่ไม่เงินน้ำเพิ่นได้นี่
<laughs> เขินเนี่ย เขินแน่นี่เนาะอ่า
ยิ้มงามนกมือเฉย
เจ้ากินมา
กินเยอะกินเยอะเออไม่ยากเดี๋ยวสิกินเยอะ
เออ
อืม
แต่น้อยื
อ ม
สบายดี
กิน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 
มาเด้อมาเด้อ
เออ มีคนไหนก็อยู่นำนี่เนาะยาดอกชันพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เออไปซะเนาะคือสิประมาณนั้นพี่น้องเนาะเดี๋ยวพากันกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
เออ
เออเบิ่งกินอะไรถาม
กิน
มีหน้าจักปีเจ้านะเจ้าประมาณจักปีแล้ว
เจ็ดปีเถอะ เอาเลยไหมเจ็ดปีเถอะ
ใจโพด
<laughs> โยบ่บากนำเนาะเออ ไปซันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้ออ่าสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าทางบ่จิตเองจะได้ขอตัวอ่าจบคลิปก่อนเนาะอ่าฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะอ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำไม่ได้เนาะ เอาจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ทางสหรัฐอเมริกาอ่าที่ฝากเงินมาร่วมกินทานนำเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ